เมื่อคุณใช้แอปบน iPhone คุณอาจจะเริ่มเห็นสิ่งนี้แล้ว ฟีเจอร์การแจ้งเตือนความโปร่งใสในการติดตามของแอปใหม่ คือฟีเจอร์ที่ทำให้คุณมีทางเลือก ทางเลือกว่าจะให้แอปนำข้อมูลของคุณไปใช้หรือแชร์ยังไงบ้าง ข้อมูลต่างๆ เช่น อายุ ตำแหน่งที่คุณอยู่ ข้อมูลสุขภาพ อุปนิสัยการใช้จ่าย รายชื่อติดต่อ และประวัติการเข้าชมเว็บไซต์ นี่แค่เริ่มต้นนะ แม้ว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้เส้นทางที่คุณวิ่ง แท็กรูปถ่าย หรือติดตามสถานที่ที่คุณอยู่ เพื่อให้ร้านค้าใกล้เคียงได้เสนอส่วนลด แต่แอปบางแอปก็มีตัวติดตามฝังอยู่ และจะเก็บข้อมูลที่เกินความจำเป็นไป แชร์มันกับบุคคลที่ 3 เช่นนักโฆษณาและนายหน้าซื้อขายข้อมูล พวกเขาจะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับตัวคุณหลายพันข้อมูล และสร้างเป็นดิจิทัลโปรไฟล์ของคุณขึ้นมา เพื่อนำไปขายให้ผู้อื่น บุคคลที่ 3 เหล่านี้ก็จะใช้โปรไฟล์ของคุณในการยิงโฆษณา และยังใช้มันคาดคะเนและสร้างอิทธิพลต่อพฤติกรรมและการตัดสินใจของคุณ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นโดยที่ตัวคุณไม่รับทราบและไม่ยินยอม แต่ข้อมูลของคุณก็ถูกซื้อขาย คุณกลายเป็นสินค้า และนี่คือเหตุผลว่าทำไมขณะนี้ผู้ใช้ iPhone จึงได้รับคำถามสั้นๆ ง่ายๆ ว่า คุณอนุญาตให้แอปติดตามคุณหรือไม่ บางทีคุณอาจจะโอเคกับการมอบอีเมลหรือสถานที่ที่คุณอยู่แก่แอป ให้พวกเขาแชร์ข้อมูลของคุณเพื่อส่งโฆษณาที่ปรับแต่งมาเพื่อคุณ หรือสร้างเป็นโปรไฟล์เกี่ยวกับคุณ แล้วถ้าคุณไม่โอเคล่ะ ก็นี่แหละ เหตุผลที่เรามีการแจ้งเตือน ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ขึ้นอยู่กับคุณเลย แต่ที่ Apple เราเชื่อว่าคุณควรมีทางเลือก ความโปร่งใสในการติดตามของแอป ฟีเจอร์ใหม่ง่ายๆ ที่ให้คุณควบคุมข้อมูลของคุณเอง